ใจก่อน ไม่ต้องอะไรมาก
ไม่ถวายแล้วเดี๋ยวพระให้พอเองครับไม่ต้องถวาย
ให้พรเอาไหมแม่ เอาใหม่เนาะเอาใหม่ด้วย
เอาลองดูนักร้องเนี่ยนักร้องเก่า
ลองผ้าใหม่
ครับจะตื่นไหมไหม
ถึงขั้นกับเป็นเจ้าอาวาส
อาจเป็นตัวรับพรจากผ้าใหม่ก่อนนะครับ
รับพรครับ
สัพพโลภวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพ รมติกันตังนิพุตตังภวาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสนิจังวุธาปจายโนจาตารโอ วาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ นี่ทุกคนยังไม่ถึงชั่วโมงเลยครับสงสัยจะได้วันสามพรรษาผมว่าเนาะ
สิได้หลายพรรษา
สาธุ
สิได้หลายพรรษา
ใช่ครับนี่ยังถึงชั่วโมงนะครับได้ขนาดนี้ถ้า3 พรรษาเป็นประชาแน่นอนผมว่า โอ้โห
นะครับแม่เป็นไงบ้างปลื้มใจไหมอยากจะเปิดใจแม่เหลือเกิน อยากจะเปิดใจรู้สึกยังไง นะครับผมเองไม่ใช่แม่ไม่ใช่พ่อนะครับผมยังปลื้มใจแทนขนาดนี้ นะครับโอ้ย นะครับไม่ใช่ว่า จะเกิดแบบนี้ได้ง่ายๆนะครับถ้าไม่เป็นบุญไม่เป็นกุศลจริง นะครับไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนี้หรอกครับ นะครับตอนนี้ ก็ได้แล้วเลขเด็ดไปแล้ว โอ้กำลังทำให้เศร้าอยู่เลยทำให้ซึ้งอยู่ไปทำให้ตลกซะอีกแล้ว นะครับเลขเด็ดนะใครอยากได้ เอาญาติไปทางไหนหมดเนาะเลขมาแล้วนะครับ
โอ้ยไก่แท้เนาะ ไก่แท้เนาะ
โอ้ ต้องดูดีๆนะ ถ้าดูไม่ดีเลขมันจะเคลื่อน นะ เพราะมองดีๆเนี่ยมันเป็นเลข3ตัวหรือ2ตัว มันดูไม่เหมือนกัน เอาญาติไปดูหน่อยญาติไปดูใกล้ๆหน่อยมันเป็นเลขอะไร
ชนกัน
ให้ไม่ออกแบ่งใส่ซอง
มา มาเบิ้ง
มาเบิ้งเลยเนาะ ตุเบิ้งนั่นเนาะ
ให้แปลเบิ้งกันนะ
อันนี้ ถวายเลยครับถวายเลย
เด้อค่อยละแปลเด้อ
เอาแบตเบิร์ดละของเจ้าค่ะ
ครับ แบ่งไปเลยครับสองลูกสององค์เณรองค์หนึ่งกับพระองค์หนึ่งนะครับ
แล้วว่า261เป็น
นะครับเณรไม่มีรายได้
6มันเป็น 9เลยเนาะ
นะครับถ้ามีรายได้ดีๆก็บวชนาน
แต่ว่าอันนี้เป็น 3 3 1 กับ3นะมันอันเดียวจะละเป็น
ถ้ารายได้น้อยนะครับมันก็อึดอัด
อันนี้เหมือน3เหมือน6 เออ3
ครับ บวชเรียนนะถ้าเรียนไม่เป็น เอ้าเมื่อกี้ผู้ใหญ่ไม่อยู่ ขายที่ไปเยอะแล้วนะ ใกล้จะหมดแล้วนี่ไปบอกเขาแบ่งแปลงออกมาก่อน แล้ว นะครับเพราะคนละ4 ตารางวา5 ตารางวาเข้าไป แป๊บเดียวมันจะหมดเลยนะ ตารางวา199 บาท พระคอยนอนเสื่อ กระโถน ไฟฉายกระถางน้ำเอาไปผ้าเช็ดตัวเอาไป นะครับนอกนั้นเก็บไว้เดี๋ยวพระอาจารย์ท่านจะมาจัดการให้ นะครับใส่ไว้ก่อน กาน้ำนะครับรุ่นนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับก็เก็บไว้นะครับเดี๋ยวท่านจะได้ใช้
มาถึงวัดห้วยบงแล้วนะคะตอนนี้ หลังจากที่ทำพิธี
คงไม่ได้ใช้หรอกครับถ้าจะใช้คงจะให้โยมแม่ซื้อมาใหม่เสียบไฟฟ้า
บวชเสร็จนะคะ
เนาะมันถึงจะได้เนาะให้โยมแม่ การน้ำร้อนมันต้องใช้ อ๋ออย่างนั้นต้องไทยบ้านนอกมาแล้วอย่างนั้นนะครับตั้ง ที่นอนเอาไหม เอาไปไว้ผ้าห่มที่นอน เผื่อใช้สึกแล้ว เผื่อไม่ได้สึกเอาไป เพราะจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดให้พระใหม่ฟังอย่างหนึ่งนะครับถ้าท่านไม่สึกท่านอยู่ได้พรรษาท่านจะได้สร้างบุญมหาศาล เพราะอะไรรู้ไหมพระอาจารย์ท่านบอกแล้วใช่ไหมว่า วัดเนี่ยต้องการที่อีก2 ไร่ เพื่อจะขออนุญาตเป็นวัดตอนนี้เป็นสำนักสงฆ์อยู่ ถ้าได้ที่อีก2 ไร่ มีที่อยู่แล้ว6 ไร่ ถ้าได้อีก2มีที่อยู่แล้ว4 ไร่ ถ้าได้อีก2 ไร่จะเป็น6 ไร่ จะไปขอเป็นวัดได้ ตอนนี้ยังขอไม่ได้เพราะขาดที่อีก2 ไร่ นะครับถ้าท่านบวชอยู่ ท่านจะเป็นผู้นำบุญตรงนี้มาได้ นะก็ลองพิจารณาดูนะครับนอน จำวัดก็บอกถ้าเราอยู่ให้ถึงพรรษาวัดนี้ก็จะมีที่อีก2 ไร่ นะอันนั้นเนาะเราจะมาช่วยกันเองหรอกตรงนั้นน่ะขอให้ท่านอยู่แค่นั้นเองมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโต นะ มันเป็นบุญยิ่งใหญ่มหาศาลมากนะครับเราจะเป่าหูท่านไปเรื่อยๆนี่แหละนะให้ท่านฟังไว้ ท่านฟังไว้เถอะว่าปีนี้อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าท่านอยู่ที่นี่ ลุงพลก็จะจัดกฐินมา ถ้าท่านอยู่ที่นี่เพราะว่านึกอะไรไม่ออกนึกถึงลุงพลไว้ก่อนนะครับลุงพลช่วยได้ นะถ้าท่านบวชอยู่ให้ครบพรรษา กฐินมาแน่วัดป่าห้วยบง นะครับใช่ไหมครับ แม่เจยบอกจิ๊บจิ๊บแค่นี้นะ ก็เมื่อเช้าพระอาจารย์ท่านบอกแล้วผมเลยคำนวณออกมาได้นะครับ ที่2 ไร่ก็คือ800 ตารางวา ตอนนี้เขาขาย ให้ไร่ละ 60,000 บาท นะครับผมเลยคำนวณได้ ตกตารางวาละ150 บาท เราเผื่อไว้เป็นค่าโอนค่าโน่นค่านี่ เราจะขายตารางวาละ199 บาทเอาเงินเข้าวัดเป็นไปได้ไหมครับ ใครจะจองไว้นะใครจะจองไว้ได้นะตอนนี้ที่ตารางวาละ199 บาทหาไม่ได้อีกแล้ว นะครับซื้อไว้เผื่อในภายภาคหน้านะครับตายแล้วเกิดใหม่จะมีที่ดินเป็นของตัวเอง นะมันจะได้ไม่ยากทีนี้เพราะเรามีทำบุญไว้แล้วนะครับใครซื้อเยอะได้เยอะนะซื้อน้อยได้น้อย นะครับอยากเป็นเศรษฐีในอนาคตซื้อที่ดินถวายวัดตารางวาละ199 บาทเท่านั้น ไม่ได้จองก่อนไหม จอง199แต่ยังไม่ให้นะยังไม่ตัดสินใจให้นะให้จองไว้เฉยๆ อยากจะซื้อตอนนี้ก็ยังซื้อไม่ได้แต่ให้จองไว้คิดไว้ในใจว่าถ้าเขาเปิดให้ซื้อเมื่อไหร่ เราจะเอา1 ตารางวา มีแค่800 ตารางวาเท่านั้น อย่าไปซื้อ800 ตารางวาทีเดียวไม่ได้
ต้องทำใจ อยากให้หลานสาวมาบวชเป็นภิกษุณีก็ไม่ได้
ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว
นะ
ทุกวันนี้ไม่มีแทบจะไม่มีแล้วภิกษุณี
ยังตอนนี้ยังมีสำนักอะไรนะที่เป็นภิกษุณี ใช่นะครับต้องบวชที่ต่างประเทศ
ที่เรา
ใครอยากเป็นภิกษุณีก็ไปต่างประเทศ นะ เพราะฉะนั้นใครที่มีลูกหลานนะครับก็ ฝึกให้ลูกหลานนะครับได้รู้จัก เข้าวัดทำบุญ ลุงช่างเองก็ เมื่อก่อนตอนสมัยเด็กๆเราจะเล่าให้ฟัง ปู่ผ่องย่าพามีลูกทั้งหมด6 คน ลุงช่างเป็นคนที่5เป็นลูกชายคนที่5มีน้องสาวอีกคนหนึ่งคือน้องแหม่ม
มีลูกหกคนไหม
6 คน
ลุงคนที่ห้า
ผมเป็นคนที่5
6 5
ชาย3หญิง3เอ๊ะมันจะได้ผมไอ้ตัวเลขพระใหม่หรือเปล่า
3 3มาแล้ว
ถ้าให้
5 3 3เข้ามา
ถ้าให้ไป3ตัวผมให้ ก็สมัยเด็กๆนะ พอเลิกเรียน นะลุงช่างก็จะ วิ่งไปหาปู่มหาอยู่ที่วัดบ้านวังเยี่ยม ก็จะไปอยู่กับปู่หลวงปู่ทุกวันทุกวัน จนหลวงปู่ตั้งฉายาให้หัวแดง นะ ฉายาที่มาบอกหัวแดงก็คือ นะตอนสมัยเด็กๆนะหัวนี่แดงนะไม่มีสีดำครับผมไม่รู้แดงมาจากไหนไม่รู้ พอได้มาอยู่กับหลวงปู่ หลวงปู่มหาทุกวันทุกวัน นะหลวงปู่ก็จะฝึก ให้รู้จัก ทำงาน นะรู้จัก ทำความสะอาดลานวัด ปลูกต้นไม้ รดน้ำพรวนดิน ทำทุกอย่างที่อยู่ในวัด นาหญ้าคาที่มันรกนะตรงไหนที่มันเป็นที่รกๆปู่มหาชี้นิ้วบอกเลยโน่นบอกแดงทำให้มันสะอาดหน่อย สมัยก่อนจอบเสียงกว่าจะได้มาแต่ละอันนะครับ มีคุณค่ามากสมัยก่อน สมัยก่อนมันเป็นป่าเป็น ป่าดงพอดีเนี่ยเห็นเลยเป็นป่าอย่างเงี้ยเป็นป่าก็ต้องผ่านมือช่างนะวัดบ้านวังเยี่ยม เดินทางเรียกว่าเดินทางเนาะ ถ้าคิดเป็นระยะทางเป็นกิโล นะจากบ้านปู่ผ่องย่าพาไปที่วัด
โอ้บ่ต้องเต้น
ระยะทางไม่ต่ำกว่าครึ่งกิโล
มาที่มันกิน
นะไปกลับ1 กิโลเมตรทุกวันทุกวันทุกวัน
ข้าวเยอะแยะ
นะหมั่นทำบุญ
มันไม่ใช่มันเยอะแยะก็จริง
สมัยก่อนไม่ได้มีเงินเหมือนทุกวันนี้สมัยก่อน ที่ไปวัดไม่ใช่อะไร อย่าไปขอมะม่วง กับหลวงปู่เพราะที่วัดบ้านวังเยี่ยมมีต้นมะม่วงเยอะ นะเราเด็กๆเราก็อยากกินมะม่วง นะ เป็นผลไม้อยากกินนะดูในแต่ ชีวประวัติของพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ นะพระนางมัทรีนะมีลูก2 คนนะบุตรธิดา กันหากับชาลี นะเด็กๆก็จะชอบนะผลไม้มากนะลุงช่างก็ดูชีวประวัติ นะเป็นภาพที่อยู่ผนัง วัด นะภาพที่ปู่ผ่องเคยเก็บไว้ ในบ้าน พอเห็นมะม่วงอยากได้ นะอยากได้มาเป็นของตัวเอง แต่หลวงปู่จะบอกว่า หลวงปู่จะบอกว่า บอกหัวแดง มึงอย่าไปเด็ดนะมะม่วง ถ้ามึงเด็ดมะม่วงในวัดมึงจะเป็นเปรต นะตายไปจะไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์นะจะเป็นเปรตเป็นสัมภเวสี นะ นั่นคือปริศนาธรรมที่หลวงปู่เคยสั่งสอน นะลุงช่างมาอันนี้ประวัติย่อๆนะเดี๋ยวจะทำเป็นหนังสือออกมา โอ้ยเรื่องเล่ามีเยอะนะ ไม่ใช่แค่ที่วัดบ้านมาเยี่ยมนะที่ผมไป อยู่กับหลวงปู่ไปอยู่กับหลวงปู่ไม่พอไปอยู่กับหลวงตาที่วัดบ้านป่า อีกตำบลหนึ่ง อันนั้นเดินไปเหมือนกันสมัยก่อนไม่มีจักรยานโอ้ยกว่าจะได้จักรยานคันหนึ่ง นะต้องเก็บเงิน จักรยานคันละเท่าไหร่สมัยนั้น ผมว่าไม่ถึง100 บาทสมัยนั้นจักรยาน
พ่อผมมีจักรยานคันแรกยี่ห้อฮัมเบอร์
นะ
2,500 บาทคันใหญ่ๆเลยตะแกรงข้างหลังใหญ่ๆมันทุกข้างได้ อันนั้นแพง
ครับ
นะครับจักรยานคันแรกของตระกูล แต่ว่าถ้าคันเล็กๆก็ประมาณ800 บาท
ประมาณนั้นพี่
ครับ
นะ ราคาหลักร้อยเนาะ
ครับ
หลักร้อยก็ว่าได้กว่าจะมีรถจักรยานสมัยนั้นโอ้ก็เรียกว่าคนมีฐานะเขามีเงินซื้อจักรยาน อันนี้ลุงช่างต้องเดินไปหาหลวงตา อยู่ที่วัดบ้านตา วัดป่าป่าทรงธรรม
ครับ
เป็นวัดใหญ่นะที่ตำบลบ้านแพทย์อยู่วัดตา อยู่ใกล้กับวัดพระอาจารย์สมภพ
โอ้ครับ
นะ วัดที่ผมพาพี่ไปหลง
ใช่ไปที่เป็นหลงทางนะ
นั่นแหละระยะทางจากบ้านปู่ผ่องไปถึงวัดบ้านตา
กินข้าวไปด้วยคุยกันไปด้วยดีกว่าเนาะ
พี่ทานก่อนนะผมกำลัง ได้ที่แล้วบอกแล้วอย่าเอาไปมา นะ เดินทางไปหาหลวงตา